ท่านผู้ฟังทั้งหลายสำหรับคดเศษนี้บรรดาท่านผู้บริษัทเมื่อฟังแด้จะทราบจะจะรู้ว่าเสียงแห้งมากกำลังไม่มี <c oughs> ทั้งน,นี้ก็เพราะว่ากำลังป่วยเครียดหลังจากที่พ้นขีดข็ความตายมาได้ประมาณสิบสองชั่วโมงเป็น <c oughs> วันนี้ เป็นวันที่16ธันวาคม2534ก็ขอเล่าเรื่องความสำคัญเมื่อวานนี้คือเมื่อวันที่15วันอาทิตย์วันอาทิตย์ 15, ที่15ธันวาคม2534หลังจากตื่นขึ้นเช้าฉันาหาเสร็จไปพ,พักที่ตึกอินทพงษ์ ขณะนั้นแปลกว่ามีหัวใจเต้นเร็วมากมันเร็วหนักขึ้นยังต้องมีการกระสับกระส่าย <c oughs> เจ้าคุมอารมณ์ก็ไม่เคยอยู่ในที่สุดก็ต้องหาทางออกจากตัวไปไปหาเพื่อนคุยให้มันพ้นทุกขเวทนาไปที่ไหนไปสนักยายมบ้าง คือเทวดาที่ท่ทนรานล้อาลักขาบางังในธรรมาชาทั้งสี่เป็นต้นแล้วก็ไปที่เทวสภาก็ตามสวรรค์และตามพรมต่างๆจะไปที่ไหนก็เบื่อหมดเคยไปมาแล้วก็ไม่มีอะไรเมื่อกลับเหล๋ยวลงมาดูร่างกายเห็นก็สับกระสายก็ค,คิดว่าวันนี้เป็นวันตายของเรา <c oughs> ถาก,การอย่างนี้มาใจเต้นแรงจัดเต้นเร็วมากความหน่อยปรากฏแต่มันก็เต้นเร็วมากเหน่อยมากเป็นพิเศษหลังจากนั้นถึงเวลาเพลก็ไปฉันพัตตาหารก็ปรากฏว่าฉันพัตตาหารไม่เคยลงเพินเฉยฉันได้มากกับฉันได้น้อยน้อยกว่าสิบเปอร์เซ็น เมื่อฉันพัฒทาหารเพลงเสร็จเขากลับเขาพักก็มีทั้งบริษัทบางท่านไปที่นั่นเมื่อฉันพัฒนาหารเพลงเสร็จก็มานั่งที่เตียงเมื่อเพื่องที่เตียงพักผ่อนชั่วคราวก่อนจะเข้าห้องก็มีคนจะเข้ามาหาก็บอกว่าอย่ามาเลยเดี๋ยวฉันจะพักเขาคงไม่รู้ว่าป่วยถ้าวามีอาการป่วยมากเมื่อเข้าห้องพัก ต่อที่ไปก็ต้องใช้จิตจุกเดียวคือไม่สนใจกับร่างกายไม่สนใจวัตถุวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดเอาจิตมุ่งพลิตภัณฑ์เป็นอารมณ์แล้วก็ไปไหวพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่มารของท่านหลังจากนั้นท่านคุยเล็กน้อยถ้าบอกว่าไปมรรของเธอก็อทิมรนแล้วท่านก็ไปด้วย ปรากฏที่นั่นสว่างสสวมากก็มีญาติโยมน้งหลยที่ตายไปก่อนเข้ามาเยี่ยมกันหลายร้อยท่านพอถึงเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีก็ลงมาเข้าห้องน้ำล้างหน้าหลังจากนั้นพระใบิกาประทีพเข้าไปรับเป็นประจำ เมือนพร,ร,ระกาษไปกาทปฏิบนำย่ามมายามนำนำพื้นผ้ามาก็ถามว่าเวนตาอยู่ไหนก็กลับไปหาเวนตาหาเว้นตาเท่าไรก็ไม่เจ้าก็ไม่พบคือเว้นตาไม่จะวางเฉยๆใส่ปลอกไว้ด้วย <c oughs> ทั้งสององค์หาแล้งสองเที่ยวเปิดไฟฟ้าสว่างก็จําได้ว่าเวนตาวางบนโต๊ะถ้าเราอยู่คนเดียวใครจะขโมยเวนตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคนแก่เขาไม่มีใครอยากขโมยอยู่แล้วเวลานี้อายกยังเข้าใกล้แปดสิบถ้าพูดตามความเปนจริงก็ควรจะตายทัทีพ่าอยู่นานมาได้ัำคัญทันทีถ้าพูดที่ถ้าหาก็จะถามว่าถ้าอยู่อีกสักร้อยยี่สิบปีกลับตายเดี๋ยวนี้เอาแบบไหน ก็ต้องขอตอบด้วยความเต็มใจว่าต้องการตายเดี่ยวนี้อยู่นานเท่าไรก็เป็นทุกข์มากเท่านั้นตายแล้วมีความสุขก็รู้ว่าที่อยู่ก็เป็นว่าก็ลงไปรับแขกพระบดีกาพิรัตเออขอโทษรพระวรปิรัตกับพระสมุบัญชามรัตเป็นประจำ เวลาผมผ้าพระบริกาประทิพก็จะกระดองผ้าให้มือไม้มันสั่นหมดทั้งตัวสั่นทั้งตัวนั่งรถไปที่รับแขกพอขึ้นบันไดปรากฏเสหมหากันยื่นมาขวางลำคอก็ก็ไอทันทีเวลาอื่นมันก็ไม่เป็นเวลานั้นต้องการจะพูดเขาก็ห้าพูดพอก็มาถึงที่รับแขกก็ไอยอย่างหนะัก ญาติโยมพุทธบริษัทวันอาทิตย์ก็มีมากวันนั้นมีรถบัสมาประมาณห้าคันรถทัวรถเ,เล็กๆอีกเยอะคนมากมาถึงพอนั่งรถทั้งแต่วายสงฆทานกันการแตย่ยหสงฆทานนี้ก็ต้องเร็วช้าก็ไม่ได้เพราะไม่ทันเวลาเข้าเรียงกันคือเข้ามาเป็นแถว ขระดที่เขาถาวายส้วทานก็อายจัดท่าไอไม่ยอมหยุดจะเจ็ดจะส่งของข,องขวัญว่าของกำนันที่ะลึกให้แกบรรดาญาโยมพษษษุทธศาสบริษ,ษัทก็ใช้มือไม่ได้ก็เอามือมากุมปากเกี่ยวกันอไอาแล้วข่าวเสลตจทนงจริงตาโบติหน้าประชาชนจะไม่ข่าวเสล็จจะน้ำลายนั่นมันมีความจำเป็นในเมื่อเสียง เสียงมันออกไม่ได้เสมาบันคอก็ต้องขาดขากไปสองสามครั้งครั้งที่สา,ามปรากฏมีเสหาก้อนหนึ่งติดออกมามันเป็นปมอ,อยู่กลางสี่เหลี่ยมประมาณสองสองเซนติเมตรแล้วก็มีสายสองข้างมีความกว้างประมาณหน mm, ึ่งเซนติเมตรยาวประมาณข้างละสองนิ้ว อาตมาเองก็ไม่ทราบว่ไเจากเสหาอันนี้มาออกพอดีสิาจ่าสิบเอกตุยที่จริงไม่ทราบอะไรแค่ผ้าเช็ดน้ำลายเช็ดมือมาให้กระดาษแค่กระดาษเช็ดปากเท้าเช็ดอะไรก็่ชื่อมมาที่เสพหาติจีวอนก็กระดาษจับมันก็ไปออกต้องใช้มือดึงขึ้นมามันเหนียวมากดึงขึ้นมาแล้วก็ทั้งสายทตมันไม่ขา ถ้าดึงยืดมันก็ยืดคล้ยๆอย่างถ้าเจ้าปมตรงกลางขขงมันโตขึ้นปิดหลอดลมมามายถึงความตายท้าวดาท่านผู้ฟังคนที่จะตายทำไมมีสภาพเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดถ้าเธอท่านว่าจะตายขึ้นมาก็มีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มาบังไม่ห,หมอทราบความจริงเมื่อวันที่สิบสี่คุณหมอสุธรรม อางโรงพยาบาลแม่ละเด็กที่ตั้งที่วัดท่าสุงก็มาเดิดชวดเช็คตรวจตอตอนเพนให้คือจับตรวจหัวใจด้วยหูฟังด้วยฟัดความดันด้วยทุกอย่างดีหมดคุณหมอสุดทำนี่ความยิ่งสนใจมากเป็นพิเศษอาทิตย์หนึ่งเช็คให้สองสามครั้งเพราะว่าทุกอย่างก็ปลอดถ้าพอวันที่เด็บห้ามเล่นนตอนเช้า ในขณะที่เจ้าเสมาจะออกมาเสียงก็พูดออกมาได้ก็พูดขยติโยมได้จากอาการท่าทางบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านจะคิดว่าไม่ป่วยทั้งน,นี้เพราะว่าต้องใช้ขันติอย่างสูงคข,งขันติคือความอดทนอดกั้นเก็บความรู้สึกที่เป็นทุกขเวทนาไว้ ทำจิตใจผ่องใสทำหน้าเบิกบานก็คุยกับญาติโยมเพระนั้นบรรดาพระกฎพระในวัดก็ดีญาติโยมก็ดีที่มาก็าคงไม่เศร้าประ่วยเป็นว่าต้องนั่งทุกทรมานรับแขกอยู่ถึงเวลาสามโมงครึ่งตามเวลาก็ากลับกลับมาถึงกุฏิมาถึงที่พักก็ไปเยี่ยมจ้าสนนักโรคอ่อน มันมีอยู่ห้าหกแม่เมื่อเยี่ยมเสร็จก็ขึ้นกุติพอน,นดคืเินคงดีอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสุธรรมเป็นผู้ให้ยาตามแพทย์สั่งเ่าก็จัดยาให้เวลานั้นก็มีพระครูประหลัดอน,นันต์ารอยู่เป็นปกติ <c oughs> ขณะที่ฉันยาเสร็จใจมันก็เต้นเร็วหนักขึ้น จนทั้งเสียงอ้อแอยังมีความรู้สึกว่าวันนี้เราคงไม่รอดจากความตายแต่ถ้าตายวันนี้เราจะดีใจมากที่มีความหนงอย่างคือการเงินของวัดเพราะการสร้างวัดเจมรนดาพป็นบริษัทไม่ต้องการในใครรับทุกต่อภายหลังอย่างที่บรรดาท่านายสงสัยกันพูดกันบ่นกัน ว่าถ้าหลวงพ่อตายเสี็แล้วใครจะปกครองขอโทษเรื่องคนปกครองหาไม่ยากเพราะว่าของทําดีแล้วคนปกครองหาง่าย,ยารเรื่องการซ่อมแซมเรื่องการซ่อมแซมนิน่หนักวัดในตอนหลังสร้างไม่ต้องการให้ซ่อมแต่มันก็ต้องซ่อมเป็นของธรรมดาเมื่อเต่าแล้วถ้าไม่จะเป็นคอนกิตก็มีการแตกมีร้าวเป็นของธรรมดา <c oughs> ยึงพยายามหาทุนไว้เพื่อการซ่อมแซมของวัดนี่บัญชีก็มีสองบัญชีบัญชีฝายธนาคารก็มีสองฝ่ายฝ่ายของวัดกับฝ่ายของโรงเรียนในเมื่อตายไปแล้วในขณะนี้ก็เกรงว่าจะมีการสับสนขึ้นทั้งทั้งที่บัญชีก็เขีนยนข้างหน้าไว้ว่าบัญชีนี้ใช้งานอะไรบัญชีใช้งานอะไรของวัดหรือของโรงเรียน บอกไว้ชัดแต่ถึงนั้นก็ดีบางบัญชีอาจจะหายก็ได้แต่เพราะว่าเมื่อปรากฏคนเร็วปรากฏขึ้น <c oughs> เขาคิดว่าเราน่าจะทําบัญชีเป็นกระดาษไว้แล้วถ่ายภาพเอกสา 7, รแจกคณะกรรมการสงฆทั่วไปถ้ากรรมการวัดกรรมการวัดก็เป็นใครมีหมอสมศักดิ์คนโน้มตสมศักดิ์สุสงวน อดีตแพทยใหญ่คนตรวจรกเปัญญานุตาลัไรแล้วก็เดินฉายคอมันแล้วก็เหมี่ยวเมี่ยวนี่ชื่อจริงอะไรไม่ทราบที่สนใจใกล้ชิดกับวัดจริงๆไปมาเสมอใจการต่างๆอยู่ก็มีสามสี่คนนี่แหละจะแจกไว้ให้เป็นที่รับทราบว่าการเงินเล่มนี้สมุดเล่มนี้ใช้อะไรใช้อะไรเป็นของวัดหรือของโรงเรียน ก็ความจริงเขียนข้างหน้าแล้วก็ตั้งใ,ใจว่าควรควรจะพิมพ์ปกในไว้ด้วยปกด้านในแต่ก็ใจมันก็ลยเหยียเสียงก็เครือจึงเบากพระครูราัอน,นันต์ว่าอน,นันต์เ้าครูเสื้อหมดฝากธนาคารอยู่ในกระเป๋าลูกนะี่นะแล้วก็กระเป๋าข้างในมีสองกระเป๋าคือของโรงเรียนกับของวัดย้ายสับสนกัน ในเมื่อผมตายแล้วคุณควบคุมให้ดีรู้หน้าพรมดกับพระครัวนั้นก็รู้สึกว่าหน้ามันกอสบายหลังจากนั้นท่านทั้งสองก็ไปพาะอาตมาต้องการอยู่คนเดียวคิดว่าเวลาเราเกิดจะท่องแม่เราเกิดคนเดียวเวลาตายจะพาใครเขาตายไปด้วยได้แ้าก็ต้องตายคนเดียวเตอความรู้สึกของจิต ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราสบายละเพราะว่าไม่ใช่จิตสงสณรไม่เป็นความรู้สึกตรงหลังจากนั้นก่อนที่จะน,นอนก็บอกให้พอนุษย์พอขอยาควบคุมหัวใจของพ่อหน่อยหนึ่งที่หมอให้ไว้เธอก็หยิบมาให้หนึ่งเม็ดก็กินเข้าไปนอนจากสี่โมงใจค่อยๆเต้นน้อยลงน้อยลงเบาลงเบาลง ถึงห้าโมงย็นใช้สวธรรมดาก็รู้สึกว่าจิตเรียบว่าใจเต็มเป็นปกติยาวเขาดีมากหลังจากนั้นไปพอหกโมงย็นก็เห็นเทวดาหลายท่านหลายสิบท่านยืนเรียงรายอยู่ในอากาศใกล้ๆตัวจากใกล้ตัวไปถึงไกลตัวหลายสิบท่านมีท้ามราชทั้งสี ยืนอยู่สองข้างข้างลสององค์ <c oughs> ถึงเวลาหกโมงเย็นก็ปรากฏมีคนคนหนึ่งาโทษมาสามคนแต่เข้าใกล้ชิดคนเดียวแต่งตัวสีน้ำเงินแก่สีน้ำเงินเป็แบบผ้าหยาบๆที่ช่างเอาใช้กันแก่ใกล้ดำก็มายืนกใกล้ๆลอกว่าวันนี้เวลาตีห้าตรงครับเป็นเวลาไป เขาพูดจบท่านก็ไปเมื่อท่านไปแล้วก็คิดในใจว่าคำว่าคนคนที่โกหกจะมีโรคเดียวคือโรคมนุษย์โรคอื่นเขาไม่มีการโกหกเคยไปเมืองนรกแล้วก็ขอให้นายจิบาลนำบคนุคคลคนหนึ่งขึ้นมาพูดมาคุยกันเมื่อขึ้นมาแล้วท่านก็มีสภาพเดิมมาเหมือน,นสมัยเป็นมนุษย์ท่านเล่าความเป็นมาให้ฟัง ตามความเป็นมาของท่านไม่น่าจะลงนรกแต่ความจริงท่านก็ลงก็ถามความจริงท่านแล้วก็ก่อนจะกลับก็ยับว่าที่พูดมาเป็นความจริงหรือท่านก็ทวงริงว่าไม่น่าจะพูดซ้ราะว่าพ้ดที่จะโกหกมีโลกเดียวคือโลกมนุษย์ตั้งแต่โลกนรกกันไปถึงสวรรค์น,นิพพานไม่มีใครขโกหกเขาตรงไปตรงมาในเมื่อมีท่านที่มาบอกอย่างนั้น ว่าคืนวันนี้ตีห้าตรงถึงเวลาจะไปบรรดาท่านพระรูสัตเ์พจะดาวกำลังใจจะมาไม่ถูกถ้าถามว่ามีความรู้สึกอย่างไงก็ต่อมีความรู้สึกเฉยๆปกติไม่ใช่สะเทือนใจหรือไม่ใช่ดีใจปกติเพราะการนึกถึงความตายนึนกทุกวันอยู่แล้วนึกตลอดเวลา ว่าวันหนึ่งเราจะต้องตายตายแล้วเราจะไปไหนที่อยู่เรามีแล้ว <c oughs> เราสร้างที่อยู่ไว้สวยสดงดงามเรื่องอะไรที่จะมาชิดใดกับอาคารบ้านเดินโรงที่รกที่รวงโรยแบบนี้ต้องทําความสะอาดกันทุกวันก็ไม่หมดความสกขรกบร่างกายก็เต็มไปด้วยความสดสงยิ่งแก่ลงมาทุกทีเวลานี่นั่งแล้วก็ลุกไม่ขึ้น นั่งเก้าอี้ยังลุกไม่เคยไหวถ้านั่งเพื่อนราบต้องมีคนยกถ้าทางร่างกายก็ทางเท่าก็ไม่ไมปกติออดเสียดอยู่เสมอก็มีคนประมาณเก้าเก้าเก้าจุดเกเก้าเอร์เซนตะมัง้งที่มีความรู้สึกอรัตามาร่างกายปกติมีความสุขดีกํิมังป่วยเครียดนั่งรับแขกแต่ว่าหน้ามันแช่มชื่นจิตใจมันเบิกบาน ญาติโยมบางท่านถามว่าสบายดีหลวงพ่อรู้สึกหนักใจถ้าตอบว่าสบายดีก็โกหกถ้าตอบว่าไม่สบายญาติโยมก็จะไม่ก็จะหนักใจก็เลยใช้สับใช้เฉยคือยิ้มยิ้มบอกไม่เป็นไรโยมคุยกันได้เพียงเท่านั้นหลังจากที่ท่านพวกมาบอกบอกแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมคนทนันพยาโยมทุก คราวจะถ้ามาแจ้งข่าวต้องน่งแดงใส่แดงแต่วันนี้ใช้ชุดสีน้ำเงินริงตั้งใจจะไปสนักพยายมพอนึกถึงพยายมขึ้นมาเ,าเขาก็ยับก็จะไปท่านท้าเวสวรก็บอกว่าท่านลุงมาแล้วลุงทั้งสองมาแล้วท่านมาทัานทีถิ้งทันที <c oughs> ท่านถามว่าจะไปหาผมทำไม ก็เลยบอกว่าเมื่อกี้นี่มีคนเข้ามาบอกว่าคืนนี้ตีห้าจะตายท่านเบญายมนะหลวงพ่อก,ก็บอกว่าเขาไม่เรียกคาว่าตายนะเขาเรียกว่าไปไม่ใช่ตายตามศัพท์ภาษาบาลีที่พระเจ้าุมตระการลังกตวาทำกาละแล้วไม่ใช่มา,า,าังกตวาทำการตายแล้วม่ใจะอย่างนั้น เขาเรียกว่าไปเขาท่างก็ถามว่าจะไปหาผมทําไมก็อยากจะไปถามว่าทําไมยังส่งคนมาได้แต่งตัวไม่เหมือนเดิมท่านพญยายมท่านก็บอกว่าไม่ใช่คนของผมนะครับนั่นคือพระการถามว่าพระการที่ไหนพระการองค์นี้อยู่สวรรค์นชนดาวดิงเป็นพระนาคามีเลยถามว่าถ้าฉันจะไปฉันจะไปไหน พอดูบัญชีของลุงทีท่านบอกว่าท่านจะดูเรื่องกฎของกรรมต่างๆจะลงมาลบคุมไหนเป็นเพชรเมอะไรน่ะไม่มีแล้วผมลบทิ้งหมดแล้วผมเขียนไว้แค่สองตัวถ้าเปิดบัญชีให้ดูที่แผ่นนั้นมันเป็นแผ่นพิเศษแผ่นกระดาษเป็นเพชรแข็งตัวเป็นเพชรสว่างพร่าสว่างมากเขียนาแค่สองคำ อ่านว่ายัางไงก็ไม่บอกบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเพราะจะไปสะเทือนใจคนหลายคน <c oughs> ก็ดวมว่าเมื่ออ่านบัญชีแล้วก็บอกว่าท่านไม่ต้องกังวลต้องอย่าผ่านสนักพยาโยมถ้าท่านทําบุญขนาดนี้ต้องผ่านนอกพยาโยมลูกศิษย์ของท่านทั้งหมดก็ต้องผ่านเหมือนกันลูกศิษย์มันต้องไปกับอาจารย์ ถ้าลูกศิษย์ไม่นอกครูต้องไปอาจารย์แน่ฉะนั้นท่านผ่านสนักผมลูกศิษย์ทุกคนก็ต้องผ่านถ่านทราบว่าเวลานี้ท่านไม่มีสิทธิจะผ่านสนักผมถ้าท่านก็ไม่มีสิทธิจะเดินนอบายภูมิฉะนั้นเลยเมื่อท่านไม่มีสิทธิโนอาบายภูมิลูกศิษย์ที่ติตามท่านปฏิบัติได้ดีมากกว่าตามได้ดีน้อยกว่าตามก็ต้องต้องไปตามท่านเมื่อคุยกันพอโจกลราว ท่านก็ลากลับเธอบอกว่าเอาคุยกับเทวสวรรค์ก็แล้วกันมีอะไรก็ถามท่านอาตมาก็ไม่ได้คุยเพียแจะถามท่านเาตวตวันว่าอยากจะพิมพ์หนังสือสักนิดหนึ่งคือจดเลขหมายบัญชีที่ฝากว่าของวัดมีเลขหมายบัญชีอะไรบ้างของลิงนมีเลขหมายบัญชีอะไรบ้างแล้วก็จะอัด ขาถ่ายภาพเอกสารแจกกรรมการสงฆ์เจ้ากรรมการวัดทุกคนได้รับทุกจะด้ทร,บรบาบทราบทราบตามความเป็จริงว่าบัญชีไหนใช้อะไรไเพือ่อยืนยันกันขอโทษบังจีเสียงสดนี่ถึงไฟฟ้าดับเขาเป็นเขเป็นเครื่องท่านท้าเวาทเทวนก็บอกว่าสามทุ่มครึ่ง ผมจะช่วยกําลังของท่านให้ไปเป็นนังซื้อได้ก็ังเอิญจริงๆไอ้แว่นตาที่อ่านซื้อได้ก็หายเอาแว่นตาสำรองมาใส่ถ้าถามถามทุ่มครึ่งกอไปที่แทน่นพิมพ์แล้วก็ังเอิญเป็นเครื่องแทน่นพิมพ์ไปฟ้าโคโซวิตราซื้อให้สองเครื่องก็นั่งค่อยๆแตะช้าๆ ดูแต่ทีละตัวสองตัวมันก็ยังผิดเป็นว่าน้องสือฉบับนี้ท่านสารมดีพรมบอกว่าไม่ควรให้ใครแก้ไขที่ไว้บานุสอนใครอยากจะรู้ว่าคนแก่ที่ป่วยหนักและกำกลังเครียดหมดแรงใกล้จะตายตาลายอ่ันืีไม่ออกอ่านศีที่แท้แทนพิมไม่เห็น ก็าสามารถพิมพ์ผิดบ้างถูกบ้างอนี้ไว้เป็นอนุสณ์แล้วก็จะเป็นหนังสือที่มีราคาแพงในวันหน้าเมื่อค่อยๆเคาะไปเสร็จมันก็ลืมนั่นบ้างลืมนี่บ้างย้อนไปย้อนมาสมุดบัญชีบางเล่มก็อยู่ที่ธนาคารเข้าไปเอาไปแก้ไขในเมื่อเบิกมาจ่ายเ็ยังไม่มาส่ง ก็ต้องรอบัญชีส่วนนั้นแต่ว่ามาทําเสร็จกว่าจะเคาะเสร็จได้หนึ่งหน้าก็ใช้เวลาไปมากใกล้จะห้าทุ่มค่อยๆทำทีแปะท,แปะทีแปะมองตัวก็ม่เห็นต้มดาวเอาแล้วก็ไม่มีไม่มีการร่างต่สมุดมันดูไม่ได้เคยเคาะที่ะตตัวเอ้มือก็สั่นตัวก็สั่นใจก็สั่น ก็เป็นว่าทําถึงเวลาใกล้ๆห้าทุ่มก็เลิกสี่ประมาณสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็เดินเข้าห้องน้ําเวลาใกล้เวลาสิบยี่บสามนาฬิกาคือห้าทุ่มอีกสิบนาทีห้าทุ่มบริจาคพระที่ผมานอนเป็นเพื่อนมาล้มตัวลงนอนอีกจดคิดอย่างเดียวว่าเราจะไปไหนจุดที่เราต้องการนั่นก็คือทิพาน แล้วก็พระนิพพานเรามีสิทธิไหมก็ต้องแต่ว่าขึ้นืิปวาสิทธิมันอยู่ที่ใจก็เลยไปนิพพานไปนอนเล่นที่นิพพานจนถึงเวลาตีสามยินเสียงในเลเวลาตีสามก็ลงมาเมลงมาคิดว่าท่านพระการท่านบอกว่าเราจะต้องไปเวลาตีห้าตรงเวลานี้เราควรจะพร้อม พกอขอโทษขณะที่ประกาศเขาบอกเวลาที่ห้าตรงนะก็บอกว่าเต็มใจฉันพร้อมแล้วจึงค่อยคยลุกขนหยิบจีวรมาห่มหยิบสังฆติมาพาดมานั่งที่จเจริญพระกรรมฐานค่อยเวลาการตายพอนั่งลงปุ๊บก,ก็ปรากฏทัศนีย์บรมเร้ากับพระอินทร์มานั่งข้างหน้าทันที หลักนั้นจากนั้นก็เห็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างพรหมบ้างลงมาเป็นชุดๆอ่องตัวเต็มจากรวาลหมดจะมองทางไหนมันเต็มไปหมดสุดทุกสุดกําลังใจที่จะมองเห็นรู้เขาเพียอยู่แค่ไหนหลังจากนั้นสักครู่หนึ่งท้นเดจพระรงครูก็สเสด็จก็มีพระพุทธเจ้าสี่องค์คือหนึ่งอง์ปถมสองต้นเดจพุทธีปังกอสามต้เดชพระธกษัตร ีพระสมณะโคดมพระสมณะโคดมท่านนั่งแท่นตรงหน้าแท่นท่านใหญ่องค์ท่านใหญ่มากที่ว่าถ้าจะเทียบกันก็สูงเวลานั้นประมาณทั้งสีห้าวาร่างกายท่านแผ่พระบรนยับทั้งสี่องค์พอท่านนั่งลงปับบรรดาพระสองฆ์อาารนันต์หลายก็มากันเต็มมีสภาพแก่มใสไม่ได้โนหัวพระอานะใส่ใสายดายอดแหลม วันนั้นไม่มีใครถอดเชดาชวส่ยิดาเต็มหมดในเมื่อพระมาพร้อมไล้วทากงถามว่าเธอจะไปไหนก็การาบเรียนแล้วบอกว่าเมื่อตอนหัวข้าตอนหกโมเงเย็นพระการมาบอกว่าจะต้องไปเวลาห้านาทีห้านาฬิกาตรงท่านถามว่าเธอจะไปไหน ก็แต่ว่าถ้าไปก็ขอไปนิพพานถามท่านว่าข้าพเจ้าจะมีสิทธิ์นิพพานไหมท่านก็ตอบว่าเคยเพิ่งลงมาไม่กินเองถ้าทําไมจึงเพื่อ่ามีสิทธิ์จะไม่มีสิทธิ์แล้วก็เดาบอกว่ามันยังไม่ถึงวาระที่ฉันต้องการวาระที่ฉันต้องการไม่ใช่วันนี้ต้องเป็นไปเป็นไป,นป,นป,นปนตามกาหนดที่ฉันบอกไว้ ท่านบอกไว้แล้วสามครั้งใช่ไหมครั้งที่หนึ่งบอกสองอะนดบสองบอกสองระยะระยะที่หนึ่งระยะที่สองครั้งที่สองบอกสองระยะครั้งที่สามเธอบอกว่าไม่ต้องการเป็นสัมยาอาระยะเดียวฉันก็บอกว่าอายุเธอเท่าไหร่จะต้องตายได้ <c oughs> ถ้าไม่ถึงเวลานั้นยังตายไม่ได้ <c oughs> ก็นึกในใจว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมเกลท่านตัดอย่างนี้ก็รอดูรอดูเวลาวันตีห้ามันจะเข้ามาถึงเมื่อไรแล้วก็เวลานั้นจะไปได้หรือไม่ได้ก็นั่งมองดูเราองค,าค์พระบรมครูท่านตัดว่าถ้าจะไปเนี่ยคุณจะไปเฉยๆก็อย่างนี้ไม่ได้มันต้องมีรถทิ่มารับพระบรรดาทพานพุทธบ ยันบอกหมดเวลาหมดแล้วก็ขอพิกหน้าสองต่อไปขอรับฟังต่อไป